ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับที่เกม LINE rangers อีกเช่นเคยนะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็มาอยู่กันกับที่ ID4 นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการสุ่มของล็อกซี่แล้วก็เอลิสเนาะมันเพิ่มโอกาสนะครับ ผมก็ได้ล็อกซี่มา 2 ตัวเลย <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็สามารถไปรับชมก่อนก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาซื้อแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ เป็นแพ็กเกจมือใหม่นั่นเองเนาะ ก็ถ้าผมเปิดได้ตัวเก่งๆนะครับ มันก็จะ <laughs> รุ่งนะครับ ไอดีผมมันก็จะรุ่งเนาะ มันก็จะดำเนินการได้ง่าย นะครับ ก็เป็นแพ็คนี้เลยนะผม 89 บาทนะครับ ตีกลมๆก็ 90 บาทนะ ก็ของก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีเพชรรูบี้ให้ด้วยนะครับ รับไปก่อน 15 รูบี้ แล้วก็มีเกียร์ 6 ดาวที่พอจะใช้งานได้บ้างนะครับ แล้วก็มีตัวของกบแดง 8 ดาวนะครับ แล้วก็กบดำ 8 ดาว 1 ตัวเนาะ และกบ hyper 8 ดาว 1 ตัวนะครับ มันก็จะสุ่มมาให้ 1 ตัวนะครับ เราจะได้เป็นร่างไหนก็ค่อยมาสุ่มนะ <laughs> โอเค แล้วก็มีตัวของ ranger ยอดนิยม 8 ชนิดนะครับ มันก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับ ให้มา 1 ตัวนะครับ ก็มีตัวของแสงและมืดด้วยนะครับ ผมก็จะมาลุ้นแสงมืด ถ้าผมได้แสงมืดเนี่ย ก็จะรุ่งนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะไอดีผม <laughs> ก็จะให้มาแบกเนาะ มา ถ้าได้มาก็รุ่ง ถ้าไม่ได้ก็ไม่รุ่ง <laughs> ก็อยู่เฉยๆแหละเราเล่น มันไม่อยู่เฉยๆหรอกนะครับ มา เรามาทำการเปิดกันเลยดีกว่า <laughs> ว่าผมจะได้ตัวธาตุแสงธาตุมืดหรือเปล่ามา โอ้ยมูลหมอดู โอเค บัฟทางคีแล้วก็แร่เนิร์ดเนาะ คอมโบแร่เนิร์ดทีมปัจจุบันผมมันก็น่าจะพอใช้งานได้บ้างแหละอะเดี๋ยว ยังไงก็ต้องใช้อ่ะยังไงก็ต้องใช้ <laughs> โอ้ยพูด2รอบเลย เสียดายมากมันไม่ได้ตัวที่ผมแบบต้องการมากอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ได้มาก็ถือว่าดีนะเป็นตัวของแสงนะโอเค มาเดี๋ยวเราลองสุ่มกบเลยดีกว่านะครับ ว่าผมจะได้กบอะไร ขอเป็นกบ hyper นั่นแหละ hyper ก็ได้นะครับหรือจะเป็นกบดำก็ได้นะ โอเคเรามาสุ่มเกียร์กันรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ มันก็พอจะมีใช้ได้บ้างแหละ ยังไงโอ้โห โอเค ใช้งานได้นะครับ โอเค ใช้ผมน่าจะได้ใช้ตัวของล็อกซี่ไหม <laughs> ใส่ของล็อกซี่เลย <laughs> โอเค แล้วกดรับไปเลยแล้วกันอ่ะ ส่วน login 7 วันเดี๋ยวค่อยมา กดรับทีหลัง ก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเอามูลหมอดู เข้าไปในทีมกับเราดีกว่าเนาะ มีที่ว่างสำหรับ เพิ่นอยู่นะครับ โอเค อยู่ทีม B นะ ใส่ป้าย อ่ะ เดี๋ยวของเกียร์เนี่ย น่าจะใส่ธนูเอลหรือเปล่าอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไว้คิดอีกทีแล้วกันนะครับ ก็รู้สึกเสียใจมากนะ <laughs> ก็ ถ้าได้บาวโยมิมันน่าจะดีอ่ะ <laughs> มันจะได้ พอจะใช้งานได้บ้างเนาะร่าง hyper ให้มัน buff วิ่งแล้วก็อมตะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ก็เก็บไว้แหละ มา ส่วนเรื่องของstage วิ่งนะครับ ID นี้ยังไม่ได้วิ่งเลยนะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูเลย นี่เห็นไหม <laughs> คือมันตัวไม่ค่อยเยอะแล้วก็เกียร์ไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นแบบเก็บจริงจังเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวจะมาเริ่มเก็บจริงจังตอนนี้แหละ นะ โอเคส่วนของเรื่องเกลนะครับ ใครอยากเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับก็ตามสบายเลยนะครับ ชื่อกิลก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ขอ on ทุกวันนะครับ เลเวลเยอะๆก็ได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็ ตัวโหดๆเกียร์โหดๆอะไรทำนองนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครแบบเกียร์ไม่โหดตัวไม่โหดก็เข้าได้นะครับเพียงแค่ on ทุกวันนะครับผมเน้น on ทุกวันก็พอเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ จะมาสั้นๆไปหน่อยแล้วกันนะครับ ก็รอกันติดตามดูกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย